ก็สวัสดีนะคะพี่ๆ วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องประสบการณ์เฟซโดนล็อกนะคะ ก็จะมาบอกวิธีแก้นะคะ ว่าแก้ยังไง วิธีแก้นะคะ ไม่ต้องใช้บัตรประชาชน แล้วก็ไม่ต้องไปใช้ปุ่มความช่วยเหลือนะคะ หนูก็เพิ่งโดนล็อกมาเมื่อคืนนี้ ไม่กี่นาทีก็เข้าเฟซตัวเองได้สำเร็จค่ะ ก็ไม่พูดมากนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็เข้ามาที่ตั้งค่าเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพที่หนูแคปหน้าจอทั้งหมดเลยนะคะ มาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้กดไปที่การตั้งค่าเพิ่มเติมค่ะ มาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ก็กดเข้าไปที่การจัดการแอปพลิเคชันนะคะ ก็เข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้ทำการกดเข้าไปที่ Messenger เลยค่ะ ก็ให้เราทำการล้างข้อมูลเลยนะคะ ถ้าเรากดล้างข้อมูลเสร็จแล้วเราก็กดออกมาเลยนะคะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็ให้พี่ๆกดเข้าไปที่ Messenger ค่ะ พอพี่ๆเข้ามาถึงหน้านี้แล้วก็ให้พี่ๆใส่หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็รหัสผ่านให้เรียบร้อย แล้วก็กดเข้าสู่ระบบเลยค่ะ แต่ถ้ากดเข้าไปแล้ว กดเข้าไปไม่ได้ ก็ให้กดคำว่า ลืมรหัสผ่านใช่ไหม พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมาสู่หน้านี้ก็ให้เรากดไปที่ Google Chrome เลยค่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ถ้าเบอร์มือถือของเรามันผูกกับหลายบัญชี มันก็จะขึ้นมาให้เราหลายบัญชีนะคะ แต่ถ้าเรามีบัญชีเดียวก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ให้เรากดดำเนินการต่อเลยค่ะ พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ เขาก็จะส่งรหัส OTP มาให้เรานะคะ ก็ให้เราพิมพ์หมายเลขลงไปตรงนี้เลยนะคะ พอเราพิมพ์เสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อเลยค่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านใหม่ เราก็ตั้งรหัสผ่านที่เราจำได้นะคะ พอเราตั้งเสร็จแล้วก็กดถัดไปเลยค่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ว่าจะรับรหัส OTP เบอร์ไหน ถ้าเลือกเสร็จแล้วก็กดดำเนินการต่อเลยค่ะ แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้าตาแบบนี้นะคะ และนี่ก็คือบัญชีของหนูที่ถูกล็อกนะคะ พอเรากู้บัญชีสำเร็จแล้วเราก็กดออกมาเลยนะคะ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ Messenger อีกค่ะ แล้วก็ได้บัญชีของเราคืนมาแล้วนะคะใน Messenger แต่ถ้ากดรหัสไม่ได้ก็ให้กดไปที่คำว่าลืมรหัสผ่านนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะส่งเข้ามาให้ แล้วเราก็กดเข้าไปที่ Facebook ของเราค่ะ ถ้าเราทำจากตรงนั้นเสร็จแล้วนะคะ ไอ้กุญแจที่ล็อกอยู่มันจะคลายล็อกออกมานะคะ ภาพกุญแจที่คลายล็อกก็ไม่ได้แคปมาให้ดูนะคะ ลืมค่ะ ก็เลยเอาภาพเก่ามาให้ดูนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มด้านล่างนะคะ ให้กดนะคะ เราก็กดทำตามขั้นตอนของเขาเลยค่ะ ถ้าเรากดเข้ามาที่นี่แล้วกุญแจคลายล็อกนะคะ พอเราทำตามขั้นตอนเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะคะ ก็ให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ แล้วก็รหัสผ่านของเรานะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านใหม่ที่เราพิมพ์ไว้นะคะ แต่ถ้าเรากดแล้วมันยังไม่ขึ้น ให้เรากดไปที่คำว่าลืมรหัสผ่านใช่หรือไม่ แล้วเขาก็จะส่งรหัสผ่านมาให้เรานะคะ แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ก็ให้เรากดคำว่าตกลงเลยค่ะ แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ แล้วก็ได้เฟซคืนมาแล้วนะคะ กดเข้าไปได้หรือไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ เอาไว้โอกาสหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับ วิธีรักษาบัญชีให้ปลอดภัย ไม่ให้โดนล็อกอีกนะคะ ถึงโดนล็อกเราก็เข้าได้เหมือนเดิมนะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube สามใบเถาพาทำด้วยนะคะ แล้วก็ช่องแฟนเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่าสอนเปียผมง่ายๆกับสามใบเถานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีและขอบคุณค่ะ